วัสดีครับ ผมจะสอน โหลดเกมไหมครับ อันนี้ผมลบทิ้งไปแล้วนะ อันนี้ผมลบจาก Play Store นะ นี่ แต่พอขึ้นติดตั้งก็ติดตั้งไปเลยครับ ของบางคนยังไม่ได้ซื้อแล้วของผมซื้อไปแล้ว ผมซื้อไปตั้งนานแล้ว ครับ เนี่ย เกมอะไรวะ ทุกคนได้เสียงเลยไหมหมาผมเห่าครับ ตอนนี้ ก็จะดาวน์โหลดที่เรียบร้อยนะ แต่ถ้ามันขึ้นว่าเล่นก็เล่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ว่าเป็นยังไง นะครับ 2025 โอเค ไหมครับ เล่นกับเพิ่มคืออะไรวะ เนี่ย ใครรู้บ้างเนี่ย ไหมครับ เล่น กับเพื่อน ครับเล่นกับเพื่อนๆไม่รู้อะ มันแปลว่าอะไรครับ ให้แปลให้หน่อย โอเค โอ้ เบบี้ มันเป็นอะไรเนี่ยป้า โอเคตอนนี้ผมก็เข้าที่เรียบร้อยนะ อันนี้ผมดาวน์โหลดจริง ผมซื้อมาแล้วของใคร เยอะก็ยังไม่ได้ซื้อนะ ผมซื้อแล้ว โอเค พอมาหน้านี้ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ปะ ให้คุณกดตรงนี้ กดข้างล่าง มีเพลงด้วยครับ เกมเทอร์โบ เอาเกมเทอร์โบจะมาทำไม ป้า โอเค เรามา ตรงนี้กดเพย์ ทำไมเกมมันเปลี่ยนไปวะ แต่อันที่ผมเคยเล่นนะมันจะ ไม่เป็นแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าชอบแบบไหนนะ ก็ปุ่มเอาปุ่มตรงกลาง นี่ทำแบบนี้ ปุ่มนี้สะดวกกว่า โอเค ให้กดไป ให้กดไปเลยให้กดไปเลยนะครับให้รอก่อน ให้รอก่อน ให้รอก่อนเลยนะ มันช้าจัง เน็ตก็มีเนี่ย คล้ายๆเกมที่ผมเล่นตอนเช้าเลยนะเนี่ย เหมือนนะ แหลกจัง ไม่ช้าจังวะ อันนี้ผมจำไม่ได้นะเนี่ย แต่เราจะเอาของ เราต้องกดปุ่มนี้นะ ปุ่ม3ขีดอะ เอาของได้ เอ้า แหลกอะครับ แหลกจัง แหลกจัง แหลกจังเลยครับ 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 เหมือนเกมฟรีครับผีแล้วนะ อันนั้นมันคือเป็นยังไงครับ นะ เราเอาน้ำมาเทอะไร เอาน้ำมาเทจะเป็นยังไงครับ แล้วก็กด กัน เอ๊ะทรายก็ดูดได้นะ เออเสียงเหมือนกระตุกเลยนะ ทุเรียน ทุเรียน โอเค วางน้ำก่อน เอ้า น้ำ นั่นไงว่าแล้วหายไปจริงๆด้วย มันหายไปได้ไง ก็ถามดิ มันหายไปได้ไง เบบี้ อ่า เอานี้มา แล้วไปที่กองไฟ เอาน้ำใส่ ก็เอาบล็อกหนึ่งมา เอาบล็อกอะไรก็ได้ เอาบล็อกนี้ดีกว่า เพราะว่าบล็อกอะไร เอาน้ำไปดิ วางน้ำไป นี่ซัมมูซัมมี่ จะอยู่ป่ะ นี่ไง เอ้ย เสียง มันต้องเป็นเสียง ฮีโร่บายใช่ไหม ไอที่เป็นไอตาขาวๆเสียงสตีฟตาขาวไง โอเค เสียงสตีฟตาขาว อันนี้จำเสียงไม่ได้นะ คนครับอันนี้ผมเคยเห็นใน Minecraft เวอร์ชันเก่านะ อันนี้ผมเคยเห็นตอนผมเล่น Minecraft เวอร์ชันเก่าล่าสุดเลยอะ เวอร์ชัน1 1.14.0 ผมรู้สึกมันมึนๆนะ ก็จบในที่เรียบร้อย